อ้าว
Happy birthday
อัดวิดีโอยังจะอัดไหม
โอ้ยกำกลางกำกลางกำกลางทำหน้าดีๆ
อัดไหม
อะไรยังกูยังไม่
ก่อน อย่ายิ้มเห็นฟันลูก
มากลาง
อัดเร็วอัดเร็วอัดเร็วอะไรไอติมละลายเร็วเร็ว
อ่ะ
เอา Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิด
อุ้ยดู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 
เร็วกว่านี้ก็เนเปียนั่นแหละ
ไดไอหมดแล้วเนี่ย
เอาไอติมออก
ไดไอหมดแล้ว
ไม่ติดแล้วอ่ะ
เออไม่ติดแล้วว่ะเออนี่ไงติดแล้วนี่ไง
อ่ะเอาเทียนออกมา กินเค้กกัน
โอ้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 พอพอแล้วพอแล้วน้ำลายกระเด็น
อันนี้โอ้ยเจน อันนี้ให้น้องเป่าก่อนก็ได้
อย่าเธอ
โอ้ย
อ่ะ
รถจะหมด
อะไรอ่ะ
อะไรนี่เปีย ขนมใครคะ
น้องจะ
ก็จะมาแกะกล่องนะครับ
แกะของค่ะ
แกะ ของนะ อันนี้ก็คือจาก Shopee นะครับ77ก็คือให้หลานนะครับ แกะเลย
ไม่เสียยากเลย ลูก
อะไรของเนเปียมีเปล่า
การอังเกตทางนี้ก็ได้นะโอ้
เนเปียมีของไหมคะ
โอ้ยมาทุกคน
ทำดีๆนะ
นี่ได้เห็นแล้ว
อันแรกของใคร
อันแรกของใครอะที่ดึงออกมาของหนู ของหนูหรือเปล่า
อันปานแกะดีๆทำการแกะด้วย
ทำเพื่อทำด้วย
ฉีกเลย ฉีกถุงข้างนอกอ่ะ อย่าฉีกถุงข้างในนะ
โอเคถึงข้างในสิ
เนเปียเล่นอะไรอ่ะ เดี๋ยวตกนะ
ค่ะ
เออ
ได้จะเป็นรูปร่างแล้วนะคะ อันนั้นของพี่
อันนั้นของใคร
อันนั้นของหนู อันนี้ของกำกำของกำกำสั่นรูปหมู
โชว์กล้อง
นี่ เป็นไงคะลองยากไหมมาลองแกะกัน
ลองแกะเลย
ลองแกะข้างใน
เอ้ย ข้างหลังเป็นไรอะ
แกะหมด
เออ
โอ้ยน่ารักมาก ว้าว โอ้ย
แกะเลยใส่ลอง
เขาไอ้นี่อะเขามีที่ต่อให้ด้วย
พอดีไหมอ่ะ
ดูดิ เขามีข้างในอย่างนี้ให้ด้วย
เออ ไหนลองรูดซิปดิ ว่าซิปเสียไหม
ว้า ว
ดูดีๆ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย ข้างหลังอะอยู่ไหนอะ อยู่นี่อะยืนดีคะอะยืนดีคะ
นี่เขามีซิปสอน อาจจะแกะยากๆหน่อยเพราะมัน
<laughs> ของกอมกั้งมันเป็นไอ้พลาสติกเหรอ ของอันปันเป็นพลาสติกเหมือนกันไหม
พลาสติกเหมือนกัน
อันไหนของเนเปียมีไหมคะ ไหนของเนเปียคะ
ของให้เป้อยู่ไหน
ไหนสะพายได้เลยไหม มันสะพายได้เลยปะ
มันสะพายไม่ได้เพราะมันต้องต่อตัวก่อนค่ะ
อ๋อ
เนี่ยมันเขามีที่ต่อให้มันต้องต่อยังไงก็ไม่รู้
โอเค
ตอนนี้หอยรู้สึกโคตรอยากเลย
ก็เดี๋ยว ก็นี้ซื้อของขวัญให้กำกั้งนะอันก็คือหมู อันปันก็คือผลพลอยได้ไปด้วย
จริงๆมันคือ
เนเปียได้ไหม
เปียไม่ได้
เนเปียได้กระเป๋าไหม ไม่ได้เหรอคะ
เราก็มาจะมาใส่ข้างล่างกันค่ะหนูแกะ
bye bye ก่อนเนเปีย bye bye แก้ว
มันร้อนจัง
bye bye ให้ bye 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 ลุงก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบา
โอเค
ย บ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บายแล้ว โอเคโอเค
กระเป๋า
มายืนสวยๆเร็ว
One, two, three, come on!
Come on, come on.